สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับในคลิปนี้นะฮะก็จะมาดูในสูตรเก่าๆนะครับที่ใช้มา 4-5 ปีกันแล้วนะครับแล้วก็จะมาดูในเลขเปรียบเทียบนะฮะ เนี่ยนะครับซึ่งก็เคยเข้ากับในสูตรนี้มานะครับ2 3 3 งวดแล้วเนาะนะครับก็คัดน้อยๆชุดด้วยนะครับงวดที่แล้วไม่มานะครับแต่ก็มันก็ยังมี0 4อยู่เนาะในบนนะครับเนาะก็เกือบไปแล้วเนาะ4 5 ออกมา4 6นะครับก็ต้องตามต่อเนาะมันมีเข้ามีหลุดนะครับเนี่ยแหละเปรียบเทียบกันในแต่ละปีเลขที่ออกเหมือนกันนะครับในตรงนี้นะเผื่อสมาชิกถามกันเข้ามาว่าสูตรนี้เป็นสูตรอะไรนะครับ สูตร เดี๋ยว ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับ <laughs> ตั้งชื่อสดๆเลยนะสูตรเอาสูตร65นะครับ สูตร6567แล้วกันนะครับสูตรนี้ก็เปรียบเทียบกันหลายๆปีนะครับเผื่อวันนี้เข้าอีกนะฮะสมาชิกจะได้ถามกันเข้ามาว่าสูตรนี้เป็นสูตรอะไรนะครับสูตรนี้สูตร6567นะครับเนาะก็มาดูในตรงนี้กันก่อนเลยนะฮะเนาะในตรงนี้นะฮะก็ผลในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่ใน0 0 4 1 4 6เข้าสูตรไหนไหมนะฮะสูตรนี้เนาะนะฮะเนี่ย ก็มาในสูตร รวยไปดีนะครับปกติมันจะเป็นเลขดับเนาะก็มานะครับเนาะแล้วก็มาเข้าในสูตรนี้เนาะสูตร19ปีนี่ทั้ง46นะฮะเนาะทั้ง46แล้วก็41นะก็แสดงว่าสูตรนี้เข้าทั้งหมดทั้งล่างส่วนเลขดับนะฮะดับล่างก็หลุดในสูตรที่2สูตรที่หลุดบ่อยๆนะครับสูตรที่เอาอยู่ก็คือสูตรที่1เนี่ย เอาอยู่นะครับนั่นแหละสูตรล่างเดินดีก็หลุดมาหลายงวดแล้วเนาะก็ถึงเวลาที่เข้าสักทีนะครับส่วนในที่สูตรลับนี่ก็เข้าแค่ในหลัก10เนาะ4นะฮะมาแค่4นะครับไม่มี6หรือ1นะครับ40ออกมา41นะเนี่ยมันก็ยังอยู่ในบนเนาะนะเพราะว่าเป็นสูตรบนนะครับมาดูในงวดนี้นะครับในแต่ละสูตรกันนะครับก็ในวันที่นะครับ วันที่16นะครับเนาะ16 สิงหางวดที่แล้วไม่ถูกใครไม่ถูกวันนี้ขอให้ถูกเลยกันนะครับเริ่มแรกเลยนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ในสูตรอะไรดีนะฮะ ก็นะครับงวดนี้ให้ไปในที่ใน6 6 6 7 6 8 6 9นะฮะแล้วก็0 0 6 0 7 0 8 0 9แล้วก็จะเป็นในที่ใน4 6 4 7 4 8 4 9อ่ะนะฮะจะเข้าไหมสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นในสูตรบนนะครับแต่งวดที่แล้วก็เกือบๆนะฮะเกือบๆเข้า เนาะ42นะออกมา41 45มา46ก็เกือบๆเข้านะครับอ่ะสูตรนี้นะครับจะเข้าไหมนะครับหรือจะเป็นในสูตรเลขดับเหมือนเดิมนะฮะสูตรรวยไปดีนะครับงวดนี้ก็จะได้นะครับในที่ใน8 8 8 8 7 8 0นะครับ9 8 9 7 9 0 3 8คือมีเลขมักเนาะ38งวดนี้นะครับ37แล้วก็30นะครับสูตรรวยไปดีนะส่วนในสูตรลับนะครับสูตรลับก็คือสูตรที่ยังไม่ได้ลงสูตรให้เลยนะครับสูตรลับงวดนี้ก็ให้ไป6 6 5 6 6 9 5 9ได้แค่นี้นะครับเพราะว่าหลัก10อีก2ตัวเนี่ยชน6กับ5เหมือนกันนะก็เลยได้4ชุดนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับ สูตร499เนาะ สูตร3ตัว499นะครับงวดนี้นะฮะก็ชนในหลัก10นะฮะหลัก10ชนในที่ใน4นะครับก็เลยได้แค่4ชุดนะฮะ449นะครับ444นะ4คักแท้349นะครับแล้วก็344นะครับแค่นี้นะครับเพราะว่ามันชนหลัก10ชนในที่ใน4นะส่วนในสูตร19ปีเนาะในงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่าง19ปีนะฮะก็จะเป็นในที่ใน5 6 5 5 6 6 5 3 5 5 3 6นะฮะแล้วก็5 5 9 5 5 9 6นะครับในสูตรนี้ในหลักร้อยเป็น5หลักร้อยเป็น2นะครับ2 6 5 2 6 6 2 3 5 2 3 6 2 9 5 2 9 6นี่แหละครับสำหรับในสูตร19ปีต่อไปก็จะเป็นนะครับในที่ในสูตรนะฮะสูตร ดับล่างนะครับดับล่างงวดที่แล้วก็นะครับเอาอยู่เนาะในสูตรแรกนะฮะ สูตรที่1นะครับก็จะเป็นในที่ใน8เนี่ย ทั้งหลัก10หลักหน่วยเนี่ย แล้วก็6เนี่ย สูตรที่1เนี่ยเอาอยู่หลายงวดแล้วนะครับเนาะ สูตรที่มีโอกาสที่จะหลุดก็2 3 4 5นะครับ5 4 3 1นะในหลัก10ส่วนหลักหน่วยก็จะเป็นที่ใน1 9 6 5นี่แหละ นะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตรนะครับ ล่างเดินดีนะครับเป็นสูตรนี้เป็นสูตรล่างเนาะงวดที่แล้วนะ สูตรนี้ก็เผลอไว้ได้เนาะเผลอก็มาออกนะพอตามไม่ออกพอไม่ตามออกนะครับสูตรนี้งวดนี้ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับก็ในงวดนี้ก็จะเป็นในที่ใน51 52 53 5 4 6 1 6 2 6 3 6 4 7 1 7 2 7 3 7 4นะสูตรนี้นะฮะเผื่อจะเหมือนในงวดที่แล้วนะครับเนาะ46เนี่ยชนกันในสูตร19ปีนะครับแล้วก็สูตรล่างเดินดีนะครับรอบนี้มีตัวชนกันไหมนะฮะ ตัวชนกันก็คือ65ไม่มีนะครับ6363นะ มี63 62เนาะ นี่63 62นะครับ แล้วก็53ด้วยเนาะ53 53 52เนาะ ก็คือชนกันกับในสูตร19ปีเนี่ยนะครับเผื่อจะเหมือนในงวดที่แล้วนะครับเผื่อมันชนกันนะฮะก็จะเป็นที่62 63 52 53นะครับใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้นะครับแค่ใน4คู่4ชุดนี้ก็ได้นะครับเนาะนะฮะ แล้วก็ในตรงนี้เนาะ เลขชอบเลยนะฮะเนาะ <laughs> โอเคนะฮะแล้วก็นำไปลุ้นนำไปจับกันได้นะครับสลับในแนวทางนะครับสลับในหวยในงวดนี้นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันแคปหน้าจอกันไปนะครับพิจารณากันได้นะครับเนาะ อันนี้นะฮะ พร้อมสูตรลับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะอ้าวส่วนในสูตรนี้นะฮะสูตรนี้ นะเข้ามา สูตร6567นะฮะก็งวดที่แล้วก็ถือว่าโอเคนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับซึ่งในงวดนี้ ผมว่านะครับมันเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับเหมือนยังไงมาดูนะครับมาดูนะครับ เหมือนยังไงนะครับซึ่งมาลองมาเปรียบเทียบกันในตรงนี้ 0 0 4 1 4 6เนี่ยออกเหมือนกับในปี65เลยนะครับซึ่งมาเปรียบเทียบกัน ในงวดเนี้ยนะครับตั้งแต่ในปี40มาเนี่ยวันที่1เนี่ย มี1มี1มี1แล้วก็มี1มี1ผลก็เลยออก1นะครับเนาะ แล้วก็ล่าสุด มีเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับเหมือนกันแบบนี้เลยเหมือนกันยังไงมาดูตั้งแต่ในที่ในปี40นะฮะถัดมาในตรงนี้นะครับ272เนาะถัดมาก็จะเป็นในที่ใน9 9 6 7 3 0ส่วนในปีนี้เป็น1 3 5 1 0นะครับส่วนมาตรงนี้เป็น3 7 7 3 6นี่เห็นอะไรไหมครับ เห็นว่าเลข3 3 3นะครับเหมือนในครั้งก่อน1 1 1ก็มา1แต่มาดูในแผ่นนี้อีกนะครับมาดูในตั้งแต่ในปี56นะครับปี5 6 4 3 5ถัดมาเป็นในที่ใน3 2 7นะครับแล้วก็20ถัดมาเป็น7 50แล้วก็23นะครับถัดมาอีกตรงนี้583นะครับโอ้ป้ายทะเบียนรถได้ตัวนี้ออกปีเหมือนกันเนี่ย583นะครับตรงๆเลยเนาะ ไม่ซื้อดอกนะครับนี่แหละนะครับ นั่นเห็นไหมครับเหมือนกันไหมครับ มี3มี3ครั้งก่อนก็มี1มี1 1 1 1 1 1 1 1 1ออก1 3 3 3 3 3ออก3ไหม3อะไร นะครับก็คงจะเป็น38หรือ32หรือ30 35 36ก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยนะครับก็เหมือนใน แต่ในครั้ง งวดนี้เนาะมันซ้ำกันเนาะเนี่ยมัน1 1ก็ออก1 1เหมือนกันมันก็เลย4 1ออก4 1เหมือนกันนะครับจากที่ผมวิเคราะห์ว่า ในงวดวันที่1สิงหาเนี่ยมันออกซ้ำมันก็เลยมีโอกาสที่จะออกเลขเดิมได้ก็คือ41นะครับพอมาในงวดวันที่16นะครับ16สิงหาเนี่ย3เนาะมันก็มี2 3 3 2นะครับ38 30 35 36นะครับก็ อันนี้นี่ จากที่วิเคราะห์แบบไม่ง่ายเลยนะครับไม่ได้ดูแบบเหมือนในงวดที่แล้วนะครับ อันนี้นี่ผมยังไม่ได้ไปดูเนาะงวดที่แล้วก็คือเอาเลขเด่นนะครับมาในตรง เอาเลขเด่นของในงวดนี้มาเนาะนะครับแต่รอบนี้ผมยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับก็เอานี่แหละสถิติเลขเดิมๆเก่าๆ นะครับก็เลยถ้าเป็น3นะครับ3เมื่อกี้ออก3ไหนบ้างเริ่มมาตั้งแต่ในที่ใน3 3 0 3 0 3 5 3 6 2 3 8 3หลังๆนี่3มาในหลักหน่วยเนาะอันนี้3มาในหลัก10นะครับก็นั่นแหละนะครับผมว่ามันอาจจะไม่ได้3ที่มันออกอยู่ในนี้นะครับหรือใครชอบอยู่ในชุดนี้ก็นำไปจับแล้วกันนะครับแต่ผมว่ามันออกไปแล้วนะครับเนาะ นะครับก็ถ้ายังไม่ได้ออกอยู่ในนี้ก็จะมีนะครับไปที่ใน3 1 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9นี่แหละ จะเป็น3ที่ออกไปแล้วหรือจะเป็น3ที่ยังไม่ได้ออกนะครับแต่ที่แน่ก็ขอให้มี3แล้วกันนะครับเนอะนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะซึ่งก็ถ้ามันจะมาเนี่ย นะครับ ก็เอา3ตัวเนี้ย ไปอยู่ในหลักหน่วยแล้วกัน1 3 4 3 7 3 9 3นะครับเนาะหรือจะไปดูนะฮะในสูตรเมื่อกี้มี3ตรงไหนบ้างเนี่ยมีที่ในชนกันในตรงนี้5 3 6 3แต่ก็ออกไปอยู่ในนี้แล้วเนาะ5 3 6 3นะครับ3อยู่ตรงไหนตรงนี้ยังไม่ได้ออก 3 7สูตรนี้นะฮะ3 7อยู่ในนี้ก็มีนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในตรงนี้นะครับเดี๋ยวในจับที่เป็นจับแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามกัน นะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับสูตร65 67นะฮะเดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนอีกว่ามันสถิติตรงเนี้ยมันพอจะเอางวดไหนมาออกได้บ้างนะครับงวดก่อนก็เอาตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่มานะครับเนาะงวดล่าสุดจะเอาตรงไหนมาออกนะครับยังไงก็รอติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปสูตรนี้แล้วกันนะฮะสูตร 6567นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับมิตรรักแฟนหวยด้วยนะครับเนาะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ